ทีนี้มาดูเหตุการณ์ที่โอ้โหเวลาเราเดินข้ามสะพานลอยแบบนี้คุณเปิ้ลเราก็อาจจะไม่ได้ระมัดระวังคือเป็นทางที่เราเดินประจำอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีวันดีคืนครับปรากฏว่ามีคนเนี่ยเอาของอะไรไม่รู้มาฟาดใส่หน้าผู้หญิงคนหนึ่งครับเหตุเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละเธอเดินอยู่เนี่ย เธอก็เดินอยู่สักพักหนึ่งมีผู้ชายที่ตามหลังมาแล้วเธอก็บอกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ดูเป็นอันตรายอะไรเลยนะ
ค่ะ
ดูเป็นคนทั่วไปเลยแต่งกายก็ดีด้วยทำไมมาทำร้ายเธอก็ไม่รู้ครับเกิดขึ้นที่ซอยงามวงวาน 23 ถนนงามวงวานโอ้โหนี่เธอก็ไม่รู้ตัวไม่เห็นหน้าคนที่ก่อเหตุด้วยครับเขาบอกว่าโดนของแข็งตีไปที่ใบหน้าแล้วก็เดินจากหายไปเลยนี่คือรอยแผลที่เธอโดนโอ้โห
โอ้ โอ้ย
หัวโนเลย
ไม่ใช่ธรรมดานะนี่คุณดอมโนมากเลยนะ
บริเวณด้านหน้าซ้ายนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าคุณทศพรโชคสมบูรณ์ครับอายุ 34 ปีเธอก็บอกว่าเธอกำลังจะข้ามสะพานลอยไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นคนร้ายดูแล้วน่าจะอายุสัก 30-40 ปีสะพายกระเป๋าแต่งกายดีเลยดูไม่เหมือนคนวิกลจริตเลยนะยืนอยู่บนสะพานลอยแต่ทีนี้พอเธอกำลังจะเดินผ่านเขาพอเข้าไปใกล้ๆเท่านั้นแหละ จู่ๆชายคนนี้พูดขึ้นมาว่า มึงว่ากูบ้าเหรอ
อะ เธอยังบอกว่าฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมเธอมาว่าฉันอย่างนี้
มาหาเรื่องเองหรือเปล่า
แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาอาวุธที่ห่อด้วยกระดาษยาวประมาณ1ฟุตออกจากกระเป๋าสะพายที่เขาสะพายมานะฮะ
ค่ะ
ฟาดไปที่หน้าของคุณทศพรจนได้รับบาดเจ็บส่วนคนที่ก่อเหตุวิ่งหลบหนีไปเลยครับไปฟังผู้เสียหายนะฮะ
ระหว่างที่เดินสวนมาค่ะพอใกล้ๆเขาก็เอามือล้วงไปที่กระเป๋าสะพายข้างเนี่ยค่ะ เขาก็ง้างอาวุธขึ้นมารู้ตัวอีกทีก็คือโดนฟาดไปตรงที่ ศีรษะค่ะก็จะได้ยินเสียงกะโหลกประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็หันไปมองเขาอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนพูดด่าๆค่ะว่าแบบ กูรู้นะมึงด่ากูมึงด่ากูทำไมประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหมือนตั้งสติเขาก็ยังถืออาวุธอยู่อะค่ะอาวุธจะเป็นลักษณะที่ห่อกระดาษอยู่ ถ้าคาดว่าข้างในนะคะมันจะขนาดประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นทรง กลมๆไม่ได้เป็นแบบเหลี่ยมค่ะเราก็รีบเดินหนีไป
โอ้โหพี่ทศพรก็อธิบายละเอียดเลยนะฮะว่าอาวุธน่าจะเป็นทรงกลมๆไม่ใช่เหลี่ยมๆแล้วก็ถูกห่ออยู่ด้วยทีนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบหากล้องวงจรปิดแถวนั้นแล้วก็บริเวณสะพานลอยที่เกิดเหตุเพื่อจะหาเบาะแสติดตามตัวคนที่ก่อเหตุนะครับเพื่อจะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะโอ้โหอันตรายเลยเพราะว่าเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่งตัวก็ลักษณะดีด้วยนะไม่น่าจะใช่คนวิกลจริตจู่ๆเอาอะไรมาฟาดหน้าก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ จริงๆอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบอะทุกๆสะพานลอยติดกล้องวงจรปิดบนสะพานลอยเลยดีไหม
ใช่ครับ
ดิฉันว่านะป้องกันเหตุต่างๆเพราะว่าอะไม่ว่าจะฉกชิงวิ่งราวลวนลามผู้หญิงเนี่ยมันก็เกิดบนสะพานลอยทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ